กันทำช่วยกันทำ เออ เออ
นี่คือ
เฮ้ยเฮ้ยเขาทำกันจริงจังนะคะคุณ โอ้เขาจริงจังอ่ะเขาจริงจังอ่ะ เออเต้นไป เกาหลีไปเรียนมาแล้วดิ
คือ ทางนู้นเต้นใช่ไหม
เออ
ผมโชว์ให้ดู
อ่ะ เกาหลีจะบุญเหรอ
มันยังตีลังกาไงพื้นที่ไม่พอ
โชคดีป่ะ
โชคดีไหม
โอเคขอบคุณบีบอยด้านหน้าด้วยค่ะ
เย
จาก Thailand Got Talent ซีซั่นสองของเรา
้ สุดยอดครับ
ส่วนด้านหน้าของเราก็โอ้โห คุณทำกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ นี่คุณทำขายกันเลยนะคะคุณ
ยัง
ทั้งหมดเลยอ่ะ
ยังคงจริงจังอยู่ครับ
เอาอย่างนี้นะคะดิฉันจะให้ทุกคนนะคะได้เอาจานใส่ผลงานของตัวเองนะคะ ใส่ผลงานของคุณนะคะใส่ ใส่เลยโอเค ทุกคนโชว์ผลงานค่ะโชว์ผลงานค่ะ เออ โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานเราเก็บโต๊ะนะแล้วเดี๋ยวทุกคนถือโดนัทไว้โอเค โอเคขอบคุณค่ะ อ่าเราถือไว้นะถือไว้โอ้โหตายนี่ทำขึ้นมาถึงศอกค่ะ เอาถือไว้ลูกขา อ่า เธอ โอเค เอาอันนี้ถือไว้นะคะ โอเค เอาล่ะทุกคนคะขอให้ชูผลงานของตัวเองออกมาค่ะ นี่ยื่นออกมา เออ เดี๋ยวนะคะดูผลงานคุณนะคะ
เป็นศิลปะขั้นสูงครับ
อันนี้นะคะ
แอปสแต็ก
คุณเทียบกับน้องดิ น้องฟูมากเลยอ่ะโอ้โหอ่ะทุกคนยื่นผลงานมาด้านหน้าค่ะ เอ
อายเขาไหมครับ
เออ น่ารักทุกคน โอเคอายิ้มให้ช่างภาพหน่อยค่ะ เอากล้องไหนคะ ด้านโน้นค่ะ โอเค ยิ้มค่ะผลงานเราเองค่ะ
You say
เออทำน่ากินมากนะ ไม่ใช่เธอนะ ลูกพี่ตุ๊กอ่ะ
this is true, how can she
เขาส่งก็เป็น
forget the promise?
อ้าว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 ตัวเล็กก็อยากมีส่วนร่วมด้วยอะไรด้วย เออ ดีโอดีโอจะเหมาละ โอเค อ่าเพราะฉะนั้นเมื่อเด็กๆได้มาโชว์ความสามารถค่ะขอเรียนเชิญค่ะ คุณหญิงต้นค่ะขึ้นมอบรางวัลให้กับเด็กๆหน่อยค่ะ ขอเรียนเชิญหม่อมหลวงปิยพัฒน์ ภิรมย์ภักดีค่ะคุณหญิงต้นนะคะมอบรางวัลให้กับเด็กๆค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะลูก อ่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ
If you love me,
เอ อ ลูกเจ้าของต้องได้ไหมคะ
if you love me,
คือกิน รับประทานก็รับประทานนะคะทำก็ทำยังได้ของด้วยเอานะคะเอานะคะไม่ใช่ไม่เอานะคะเอาค่ะ
you say,
เอาค่ะ
I love you more than you.
นะคะ ค่ะ
You say,
เออแล้วเด็กโขงคนนี้ล่ะคะเด็กโขงอะค่ะ เด็กโขงก็ต้องได้นะคะคุณ
you say, I
มาแล้วผมนะครับ
เอาใช่นี่ไงเห็นไหมโวยวายแล้ว
โอ้
ขอให้ขอให้กล่องค่ะเด็กโขงต้องการค่ะ
true, how can she?
ขอเชิญคุณหญิงต้นถ่ายภาพกับเด็กๆหน่อยนะคะเชิญค่ะ อันนี้ค่ะของคุณค่ะ
All of this is true, how can she?
คุณหญิงต้นคะเด็กโขงต้องการค่ะ
You say, I love you more than you. You say,
อ่ะคุณ ค่ะรับไปค่ะ
only you touch me this
อาเชิญถ่ายภาพค่ะคุณ
You say, I never felt this way before. If all of this is true,
เชิญถ่ายภาพค่ะคุณ
forget the promise.
อ่าหนูอยู่ใกล้ๆกันนะคะโอเค
How can she forget the promise? If all of this is true, how can she forget the promise?
เออขอบคุณนะคะเด็กๆทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณคุณหญิงต้นค่ะเก่งมากค่ะทุกคน เอาไปเลยค่ะเอาไปเลยค่ะ
ครับ
เอาไปเลยค่ะ คุณคะได้ข่าวว่าการมาของคุณไม่ธรรมดา คุณมีแบบวงมาด้วยอย่างนี้
อืมอืม
เออ
อืม
คุณไม่รู้สิ
จริงเหรอครับ
ถ้าพร้อมแล้ว มาเลย มา ดิฉันก็ไม่รู้นะโผล่มาจากทางไหนนะเพราะบอกวันนี้เซอร์ไพรส์ตลอดนะคะคุณ ถ้าพร้อมแล้วคุณมาเถอะค่ะคุณจะได้ ตื่นเต้นเหลือเกินไม่รู้จะออกมาจากทางฝั่งถนนหรือเปล่าหรือว่าจะลงบันไดเลื่อนมาหรือยังไง อยู่ไหนอ่ะ อ่า พร้อมแล้วก็มากันได้เลยค่ะคุณ คือเขาบอกว่ามาเป็นขบวนเลยนะ อ่ะจ้าจ้า ตัวเจมส์จ้ะ อ่ะ วงของเราถ้าพร้อมแล้วเดินขบวนกันมาเลยนะคะคุณ เฮ้ยเสียงมาแล้วเสียงมา
เสียงมาเสียงมาแล้ว
เอาแตกมาแล้ว มานะคะมานะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อยๆค่ะอยู่เรื่อยๆเออป้ายเจมส์หล่อนี่คือเขาเตือนคุณเหรอคะเผื่อว่าคุณลืมตัวว่ารวมไม่หล่อเหรอคะหรืออะไร
เสียงไร้กันทั้งงาน อ่าไม่ครับคือผมบอกว่าผมหล่อแต่เกิดอยู่แล้ว
โอ้ย
แล้วจริงๆแล้วไปเนี่ยผมเป็นคนเขียนขึ้นเองครับ
เอาเอาเอา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยคุณคะเด็กเต็มเลยค่ะ โอ้โหโอ้โห
เสียงดนตรีเริ่มมาแล้วครับ
มาแล้วครับคุณ
เสียงดนตรีเริ่มมาแล้ว
อ๋อนี่เป็นเด็กที่จะต้องเดินมากับคุณ
อ่า
เออ ตายคัดเลือกมาจากไหนน่ารักเชียว นี่คงจะเป็นลูกของดิฉัน นะ โอ้โหนิ่งด้วยนิ่งนิ่งนิ่งด้วย
อย่ามาสะกิดผม